เปิดฉากด้วยภาพมุมกว้างของ BYD Seal สองพันยี่สิบห้า ที่จอดอยู่ริมทะเลพร้อมเสียงบรรยาย ยินดีต้อนรับสู่ Drive Vibe และ Drive Fair แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ที่ครบเครื่องที่สุด หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์แบบละเอียดและต้องการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกยานยนต์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์เต็มรูปแบบของ BYD Seal สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังมาแรง มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ในทุกๆด้าน ภาพตัดไปที่รายละเอียดภายนอกของรถ เริ่มต้นที่ดีไซน์ภายนอก BYD Seal สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้ดูสปอร์ตและล้ำยุค กันชนหน้าที่เสริมความดุดันและฝากระโปรงที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างของรถมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่ช่วยเสริมลุคให้ดูสปอร์ตมากขึ้น มือจับประตูแบบซ่อนที่ช่วยลดแรงต้านลม และกระจกข้างที่ออกแบบให้มี Aerodynamic Efficiency สูงสุดด้านท้ายของรถไฟท้ายแบบเลดเชื่อมต่อกันเป็นเส้นเดียวสร้างความโดดเด่นและให้ความรู้สึกพรีเมียม กันชนท้ายเสริมด้วยดีไซน์สปอร์ตที่เข้ากับคาแรคเตอร์ของรถ ภาพภายในห้องโดยสาร เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารของ BYD Seal สองพันยี่สิบห้า จะพบกับความหรูหราและความทันสมัย วัสดุตกแต่งเป็นแบบพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังนาป้าที่ให้สัมผัสนุ่มสบายและกระชับสรีระ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่สามารถหมุนแนวตั้งหรือแนวนอนได้ พร้อมรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยแบบสปอร์ต สาม ก้านพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Dynaudio ให้คุณภาพเสียงคมชัดระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้กว่า หกสิบสี่ เฉดสี ภาพการขับขี่บนถนนจริง BYD Seal สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้แรงบิดที่ตอบสนองได้ทันใจอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน สามจุดแปด วินาทีสำหรับรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี และ ห้าจุดเก้า วินาทีสำหรับรุ่น อาร์ ดับเบิลยู ดี ระบบกันสะเทือนเป็นแบบ Double Wishbone ด้านหน้า และ Multi-Link ด้านหลังทำให้การขับขี่มั่นคงเข้าโค้งได้ดี และให้ความนุ่มนวลขณะเดินทางระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี และขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Sport และ Track ภาพแสดงการทดสอบระบบช่วยขับขี่ BYD Seal สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยและช่วยขับขี่ที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring Automatic Emergency Braking ระบบจอดอัตโนมัติทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ภาพแสดงการชาร์จแบตเตอรี่ BYD Seal สองพันยี่สิบห้า ใช้แบตเตอรี่ Blade Battery ที่มีความปลอดภัยสูงและมีอายุการใช้งานยาวนาน รองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาเพียง สามสิบ นาทีระยะทางที่สามารถขับได้ต่อการชาร์จเต็มอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร สำหรับรุ่น อาร์ ดับเบิลยู ดี และ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร สำหรับรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ภาพสรุปและความคิดเห็นสุดท้าย หลังจากที่เราได้ทดสอบและสัมผัส BYD Seal สองพันยี่สิบห้า ในทุกมิติต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ครบเครื่องที่สุดในปีนี้ ด้วยดีไซน์ที่สวยงามเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าสมรรถนะที่โดดเด่นและความสะดวกสบายที่จัดเต็มหากคุณกำลังมองหารถ อี วี ที่ให้ทั้งความแรงและความหรูหรา BYD Seal สองพันยี่สิบห้า คือทางเลือกที่น่าสนใจมากๆแล้วคุณและคิดอย่างไรกับรถคันนี้ แสดงความคิดเห็นกันได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Drive Vibe และ Drive Fair เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์สุดพิเศษอีกมากมาย